ราชายุทธจักรโกวเล้ง น.นพรัตน์ บทที่ ห้าสิบสี่ นอกด่านเง็กมึ้งกวน แปะป่วยป่วยหัวร่อเสียงเจ้ยแจ้วกล่าวว่า จิตใจของบุรุษเพศข้าพเจ้าล้วนหยั่งซึ้งได้หากขับไล่ไสส่งมันมันกลับไม่ยอมจากไป จูฉิกฉิกท่านสมควรฝึกหัดข้าพเจ้ามาดแม้นสามารถลอกเลียนข้าพเจ้าสักส่วนหนึ่งภายภาคหน้าก็มิเสียทีแล้ว จูฉิกฉิกหัวร่อแค่นแค่นกล่าวว่า ข้าพเจ้าใหญ่ต้องฝึกฝนจากท่าน ท่านไม่เข้าใจความรู้สึกของบุรุษได้ลึกซึ้งเช่นนี้เหตุใดซิมลังมิชมชอบท่าน คาดว่าท่านยังคงฝึกหัดจากข้าพเจ้าจึงถูกต้อง แปะป่วยป่วยหน้าแปรเปลี่ยนไปแต่แล้วกล่าวอย่างยิ้มแย้ม ท่านเข้าใจว่าซิมลังชมชอบท่านหรือ ย่อมต้องแน่นอน เจเจอันประเสริฐ ท่านอย่าได้ลืมเลือนว่าคนตายไม่รู้จักรักใคร่ผู้อื่นแล้ว จูฉิกฉิกสถานใจอย่างรุนแรงหยาดน้ำตาไหลรินลงมาอาบแก้มนางมิคิดหลั่งน้ำตาขณะเผชิญหน้ากับแปะป่วยป่วยแต่ก็สุดที่จะข่มกลั้นไว้ได้ เทพเจ้าสำราญโอบกอดแปะป่วยป่วยกล่าวอย่างลำพองว่า ซิมลังเมื่อถูกกำจัดเราเทพเจ้าภายหลังก็ปราศจากความกังวลนับเป็นที่น่าลิงโลดยินดีจริงๆ หิมเงียวหยีพลันร้องดังๆว่า ท่านลิงโลดลำพองในตอนนี้ออกจะรวดเร็วเกินไป อ๋อ ท่านสมควรทราบว่าท่านยังมีคู่ต่อสู้อันเข้มแข็งนางยังชิงชังท่านกว่าพวกเราพวกเราเพียงคิดปลิดชีวิตท่านแต่นางแทบอาจจะกัดกินเนื้อหนังของท่าน บุคคลนั้นเป็นใคร นางคือผู้ที่อยู่ในอ้อมอกของท่านในขณะนี้ เทพเจ้าสำราญลูบคลำช่วงไหล่ของแปะป่วยป่วยกล่าวอย่างเยือกเย็นว่า ท่านหมายถึงนาง มิผิด นางคือประมุขวังพูดพราย ฮ่าฮ่า เราเทพเจ้าหากมิทราบเรื่องนี้นางคงไม่มาอยู่ในอ้อมอกของเราแล้วทั่วทั้งโลกนอกจากประมุขวังพูดพรายยังมีอิสตรีใดคู่ควรกับเราเทพเจ้า ซิมหลังที่รับฟังอยู่ถึงกับสถานทางร่างกล่าวว่า ท่าน คิดรับนางเป็นภรรยา เราเทพเจ้าสมควรสิ้นสุดชีวิตผู้พเนจรอย่างโดดเดี่ยวแล้ว แต่ท่านควรทราบว่า นางคือ คำธิดายังมิทันเอื้อนเอ่ยจากปากแปะป่วยป่วยก็ตบฉาดใส่ใบหน้าซิมหลัง พร้อมทั้งคอมเมนต์มองอย่างเย็นชาเข็นเสียงกล่าวว่า ข้าพเจ้าเพิ่งสอบพบบุรุษที่คู่ควรท่านกล้ายุยงใส่ความ แต่ท่านกับมัน ท่านหากกล่าววาจาอีกคำเดียวข้าพเจ้าจะสังหารท่านทันที เหงเหลียงหวยพลันร้องดังๆเทพเจ้าสำราญกับประมุขวังพูดปรายนับเป็นคู่สู่สมอันประเสริฐ ซิมเฮียมิสมควรขัดแย้งเกี่ยวข้องซึ่งเป็นการทำลายที่มิสมควรอย่างยิ่ง ซิมหลังถอนหายใจยาวๆเงียบงันไร้วาจา แปะป่วยป่วยเดินชดช้อยกลับมาที่ข้างกายของเทพเจ้าสำราญก้าวอย่างหยาดเยิ้ม บัดนี้พวกมันล้วนเป็นของท่านแล้วท่านเทพเจ้าคิดจัดการอย่างไร เพศภัยที่มุ่งทำร้ายหากกำจัดยิ่งเร็วยิ่งประเสริฐ ท่านเทพเจ้าจะสังหารพวกมันในบัดดล เราเกรงว่าหากชักช้าจะเกิดการเปลี่ยนแปลง แปะป่วยป่วยกอกกลิ้งดวงตาตลบหนึ่งแล้วจึงกล่าวเสียงอ่อนหวาน เราผู้น้อยจะเล่านิทานเรื่องหนึ่งให้ท่านเทพเจ้ารับฟังเป็นอย่างไร เทพเจ้าสำราญแม้งงงันแต่ก็กล่าวว่า เรื่องราวที่ท่านคิดบ่งบอกเรายินดีรับฟังทั้งสิ้น เมื่ออดีตกาลมีบุคคลผู้หนึ่งปรารถนาใคร่ชิมเนื้อห่านฟ้าแต่มันสูญเสียเวลาและความสามารถทั้งมวล ก็ยังมิอาจเสาะพบแม้แต่ชิ้นเดียว นิทานนี้แม้ไม่สนุกสนานแต่พอกล่าวจากปากที่นุ่มนวลเป็นพิเศษของแปะป่วยป่วยกลับมีแรงดึงดูดใจอย่างสุดจะเปรียบประมาณ เทพเจ้าสำราญหัวร่อพลางกล่าว ผู้ที่คิดอยากชิมเนื้อห่านฟ้ามีจำนวนมากแต่ยังมีผู้ใดได้รับประทานจริงๆเล่า แต่ทว่าบุคคลนั้นเป็นผู้มีวาสนา ภายหลังก็ถูกมันเสาะพบได้ชิ้นหนึ่ง มันยามลิงโลดจึงกลืนกินลงไป มันผู้นี้กลับมีนิสัยวู่วามยิ่ง แปะป่วยป่วยกล่าวว่า ภายหลังทุกผู้คนต่างทราบว่ามันได้กินเนื้อห่านฟ้าแต่พอมีผู้คนถามไถ่ว่าเนื้อห่านฟ้ามีรสชาติอย่างไร มันก็บรรยายมิออก มันกลืนกินลงไปในคำเดียวย่อมมิทันได้ลิ้มชิมรสชาติ สิ่งของที่ได้มาอย่างยากลำบากหากกลืนไปเลยยายมิน่าเสียดาย ดังนั้น ภายหลังทุกผู้คนมิเพียงแต่ไม่เลื่อมใสมันได้เนื้อห่านฟ้ายังเยาะเย้ยมันเป็นผู้โง่งม เทพเจ้าสำราญเงียบงันไปครู่หนึ่งเขม้นมองซิมหลังกล่าวอย่างแช่มช้า มิผิด เราเทพเจ้ากล้ากลุ่มท่านมาอย่างยากลำบากหากประหารท่านไป ยายไม่ใช่น่าเสียดายและถูกผู้อื่นหัวร่อเยาะเป็นผู้โง่งม แต่ป่วยป่วยกล่าวอย่างเยือกเย็น อย่าว่าแต่พวกมันยังมีคุณค่าใช้สอยได้ พวกเรายังมิทันคั้นน้ำอ้อยไฉนจึงคายกากทิ้งไป ฮ่าฮ่า ได้รับการช่วยเหลือจากวีรสตรีนับเป็นวาสนาของบุรุษ พวกมันทั้งสี่ล้วนแต่ถูกท่านคร่ากุมมา เราเทพเจ้าก็ขอมอบให้ท่านจัดการเถอะ คิกคิก ข้าพเจ้าคาดว่าพวกมันยินยอมตกตายมากกว่าตกเป็นเชลยของเราอีก บัดนี้พวกซิมลังทั้งหมดถูกเคลื่อนย้ายเข้ามาในห้องศิลาหลังหนึ่ง ห้องศิลานี้ปราศจากเครื่องประดับประดา ราวกับเป็นสุสานอันกว้างขวางทั้งหมดนั่งอยู่บนพื้นศิลาที่เย็นเยียบพิงหลังอยู่กับผนังอันตะปุ่มตะป่ำตลอดเรือนร่างถึงกับสั่นระริก แปะป่วยป่วยมือถือจอกสุราเอนร่างอยู่หน้าประตูแย้มยิ้มให้บุคคลทั้งหมดกล่าวว่า พวกท่านทนลำบากอยู่ในที่นี้สักคืนหนึ่งเถอะ วันรุ่งขึ้นเทพเจ้าสำราญจะพาพวกท่านกลับไป ข้าพเจ้ามิเคยไปที่นั้นแต่คาดว่าคงไม่เลวนัก เฮงเหลียงหวยถามว่า เทพเจ้าสำราญจะกลับไปยังทะเลทรายหรือ รุ่งเช้าของวันพรุ่งนี้ก็จะออกเดินทางเนื่องจากแดนสำราญนี้มิมีใดน่าอาลัยอาวรณ์แล้ว เราเฮงเลียงหวยสามารถยนชมที่อาศัยของเทพเจ้าสำราญก็นับว่าประเสริฐแท้ เพียงแต่มันไฉนไม่ระดมกำลังรุกรานตรงง้วนในบัดดล แปะป่วยป่วยกล่าวว่า ท่านทราบแล้วว่ามันเป็นผู้รอบคอบรัดกุมหากมิมั่นใจเปี่ยมล้นย่อมไม่ดำเนินการ ก่อนที่จะรุกรานตรงง้วนสมควรตระเตรียมให้พรักพร้อมมีหนำซ้ำ นางหัวร่ออย่างหยาดเยิ้มกล่าวสืบไปว่าการที่มันล่าถอยไปก่อนนี้ประการสำคัญคือ คิดแต่งงานอยู่กินกับข้าพเจ้า สิมหลังอดมิได้ต้องกล่าวว่าท่านคิดแต่งงานกับมันจริงๆคิกคิกท่านริษยาด้วย ท่านอย่าได้ลืมเลือนว่าเทพเจ้าสำราญเป็นบิดาของท่าน เนื่องเพราะมันเป็นบิดาของเราข้าพเจ้าจึงต้องการแต่งงานกับมัน ท่าน ท่าน ประกายตาที่อบอุ่นปานเทพธิดาของแปะป่วยป่วย พลันแปลเปลี่ยนเป็นชั่วร้ายดังปีศาจกล่าวอย่างเหี้ยมเกรียม ท่านยังมิทราบเจตนารมณ์ของข้าพเจ้า เหงเลียงหวยพลันกล่าวสอดขึ้น เราสันนิษฐานได้ หากแม้นเทพเจ้าสำราญทราบว่าภรรยาของมันเป็นธิดาในสายเลือดย่อมสร้างความเจ็บปวดรวดร้าวใจให้กับมันมากกว่าประหารเข่นฆ่าเพราะมิว่าอย่างไรมันยังเป็นมนุษย์อยู่ แปะป่วยป่วยเข็นเสียงว่า ยังคงเป็นท่านที่เข้าใจข้าพเจ้า ในร่างพวกเรามีโลหิตชนิดเดียวกันนั่นเป็นโลหิตของอสูรชั่วเปี่ยมความเลวร้ายซึ่งได้รับการตกทอดจากมันเอง หิมเหี่ยวยีจับจ้องบุคคลทั้งสองพลันสยิวกายอย่างหนาวเหน็บพึมพำว่า พี่น้องเช่นนี้ บิดาบุตรเช่นนี้หรือว่าภายในร่างกายของพวกมันมีแต่โลหิตอันชั่วร้ายจริงๆโลหิตชนิดนี้คงมิอาจตกทอดอีกต่อไป จูฉิกฉิกกล่าวเสียงแหบโหยว่า ท่านเมื่อชิงชังเทพเจ้าสำราญไฉนจึงประทุษร้ายพวกเราด้วย ที่แท้พวกเรามีข้ออาฆาตอันใดกับท่าน แปะป่วยป่วยเข็นเสียงว่า เหตุผลที่ข้าพเจ้ามุ่งสังหารพวกท่านมีเพียงข้อเดียว ท่านบ่งบอกมา ข้าพเจ้าหากมิหาทางกล้ากลุ่มพวกท่านให้กับเทพเจ้าสำราญมันไหนเลยจะเชื่อถือเรายกย่องเชิดชูเราถึงปานนี้ พวกท่านนับเป็นเครื่องมือที่ข้าพเจ้าใช้แซงสวามิภักดิ์นี่เป็นสาเหตุประการแรก ประการที่สองเล่า ยังมีข้าพเจ้าเป็นผู้อาภัพอับภาควิถีชีวิตของเราลิขิตแล้วว่าต้องประสบแต่ความรันทดโศกสลด ข้าพเจ้าย่อมมิอาจแลเห็นพวกท่านดำรงชีวิตอยู่อย่างสุขสมบูรณ์ นางกล่าววาจาอย่างแช่มช้าแต่แฝงไว้ด้วยความอาฆาตอำมหิตนางชิงชังทุกผู้คนชิงชังแม้กระทั่งตัวเอง แปะป่วยป่วยแผดหัวร่ออย่างคลุ้มคลั่งกล่าวอีกว่า น่าขุ่นเคืองที่ข้าพเจ้ามีความสามารถอันจำกัดมิเช่นนั้นข้าพเจ้าจะสังหารมนุษย์ในโลกให้หมดสิ้นโดยมิหลงเหลือ จูฉิกฉิกกล่าวว่า อย่างนั้นท่านมีชีวิตยังจะได้รับความสุขอย่างไร ท่านเข้าใจว่าข้าพเจ้าต้องการมีชีวิตบอกกับท่านข้าพเจ้านับตั้งแต่จำความได้ก็มีชีวิตอยู่เพื่อความตาย เนื่องจากชะตาชีวิตเต็มไปด้วยความรวดร้าวทรมานทำให้ข้าพเจ้าคำนึงแต่ความสุขหลังจากตกตายแล้ว จูฉิกฉิกรับฟังจนตะลึงลานซิมลังกล่าวอย่างขมขื่น หรือว่าจิตใจของท่านมีแต่ความอาฆาตแค้น แปะป่วยป่วยหันกายสาดเทสุราลงบนพื้นดินกล่าวอย่างเกรี้ยวกราด มิผิด ความตายและอาฆาตในสายตาของข้าพเจ้าโลกอันไพศาลมีเพียงสองสิ่งนี้ที่น่ารัก ความตายทำให้เราดำรงชีวิตต่อไป อาฆาตทำให้ข้าพเจ้าคิดล้างผลาญผู้คน นางล่าถอยออกจากประตูห้อง ประตูจึงเลื่อนปิดลงแต่ในห้องศิลาคล้ายดังยังกึกก้องด้วยสำเนียงของนางว่า ความตายอาฆาต เทพเจ้าสำราญออกจากแดนสำราญเมื่อรุ่งเช้าของวันรุ่งขึ้นจริงๆนี่เป็นขบวนเดินทางโออาโอรานรถประทุนใหญ่และอาชาจำนวนสุดขนานับ บริวารของเทพเจ้าสำราญกลับมีมากมายก่ายกอง บุคคลเหล่านี้ยามปกติมิอาจแลเห็น จากการนี้แสดงว่าความเข้มงวดในการปกครองบ่าวทาสของเทพเจ้าสำราญมิใช่ผู้อื่นจะทัดเทียมได้ เพียงแต่เจ้าของแดนสำราญชุนเกียวและชอเหม็งคิม หาได้ปรากฏกายออกมาน้อมส่งไม่หมู่คนอันมากมายได้มุ่งสู่ทิศประจิม สิมหลังจูฉิกฉิกหิมเงียวยีเฮงเลี้ยงหวยสี่คนยัดเยียดอยู่ในรถคันหนึ่ง ที่อ่านรถยืนเรียงรายด้วยบุรุษฉกรรจ์สี่คนทำหน้าที่ควบคุมพวกมันทั้งหมด ความจริงไม่ต้องดูแลเฝ้าควบคุมพวกซิมลังไม่มีทางหลบหนีได้เนื่องจากบนร่างถูกจี้สกัดจุดเจ็ดแปดแห่งมิอาจเคลื่อนไหวแม้แต่น้อย ตามท้องถนนปรากฏผงคลีปลิวคละคลุ้งมีบ้างที่โชยพัดเข้ามาในหน้าต่างถูกใบหน้าของซิมลังสีหน้าปราศจากแววใดๆแต่รอยยิ้มน้อยๆที่มุมปากยังมีอยู่มิเปลี่ยนแปลง มาดแม้นนี่เป็นการเดินทางสู่ความตายเทพเจ้ามรณะกำลังรอคอยอยู่เบื้องหน้าแต่ซิมลังยังแย้มยิ้มเฉกเช่นเดิม เสียงล้อรถเคลื่อนไหว อาชาควบตะบึงดังมิขาดระยะ ดำเนินจนถึงยามเที่ยง ยามนั้นปรากฏอาชาสีพุทธาควบตะบึงเข้าใกล้ใบหน้าของแปะป่วยป่วยปรากฏอยู่นอกหน้าต่างใบหน้าของนางประดับรอยยิ้มที่อ่อนหวานน่ารัก นางโบกมือวูบหนึ่งบุรุษฉกรรจ์ทั้งสี่ที่อานรถพากันพุ่งกายลงมา เหงเหลียงฮวยกล่าวว่า ท่านส่งอาหารมาให้กับพวกเรากระมัง แปะป่วยป่วยผงกศีรษะอย่างนุ่มนวล สะบัดฝ่ามือวูบหนึ่งปรากฏห่อน้ำมันห่อหนึ่งเหวี่ยงเข้ามา ภายในมีไก่ย่างเนื้อสุกและขนมบางอย่าง พวกซิมหลังสองวันนี้แทบมิได้รับประทานสิ่งใด พอสูดได้กลิ่นอาหารอันหอมกรุ่นยิ่งหิวโหยจนสุดจะทนทาน เหงเหลียงฮวยกล่าวว่า ท่านมีน้ำใจประเสริฐยิ่งแต่ท่านหากมิตบคลายจุดให้กับพวกเราจะรับประทานกันอย่างไร คิกคิกข้าพเจ้าส่งอาหารมาให้แล้วจะรับประทานอย่างไรเป็นเรื่องของพวกท่าน ท่านย่อมมิถึงกับให้ข้าพเจ้าป้อนอาหารพวกท่านเทพเจ้าสำราญคงต้องหึงหวงแล้ว พลางสะบัดแส้ม้าควบอาชาผ่านไป พวกเหงเลี้ยงหวยแลเห็นอาหารเบื้องหน้าแต่มิอาจรับประทานรสชาตินับว่าทารุณทรมานมากกว่าเข่นฆ่าประหารทำให้แทบวิปลาสคลุมคลั่ง มิทราบว่าเวลาผ่านไปเนิ่นนานเท่าไหร่เสียงหัวเราะอันสดใสปานระฆังเงินได้ดังขึ้นทางนอกหน้าต่างอีก แป๊ะป่วยป่วยชะโงกศีรษะเข้ามากลอกกลิ้งดวงตาตลบหนึ่งกล่าวอย่างยิ้มแย้ม พวกท่านต่างรับประทานน้อยเหลือเกินอาหารเหล่านี้คล้ายดั่งมิได้แตะต้องมาก่อนคงตำหนิว่าไม่อร่อยกระมัง พลางยื่นมือเข้ามาภายในรถหยิบฉวยห่อน้ำมันเหวี่ยงออกไปที่ห่างไกล ตลอดรายทางซิมลังและพวกได้รับความเคี่ยวเข็ญต่างๆนานา แต่แปะป่วยป่วยขายดั่งพอเห็นผู้อื่นได้รับทุกข์ทรมานนางกลับปลอดโปร่งสำราญใจยิ่งนัก มิถึงสองวันทั้งหมดก็มีสภาพซูบซีดทุลักทุเลจูฉิกฉิกอิดโรยที่สุดหิมเมียวยีแม้คิดแผดด่าแต่ไม่มีกำลังเอื้อนเอ่ยวาจา ยามสนธยาของวันที่สองสุริยันคราอัสดงสาดส่องไปทั่วพื้นทรายสีเหลืองบนพื้นดิน ทั่วโลกเสมือนดั่งเป็นสีเหลืองซีด มิทราบเป็นเสียงเพลงอันรันทดดังมาจากที่ใดว่า พอพ้นด่านเง็กมึงกวนหยาดน้ำตาเนืองนองทั้งสองแก้ม หิมเยียวยีหัวร่ออย่างโศกสลดกล่าวว่า ข้าพเจ้าตั้งแต่เยาว์ก็ได้ยินเพลงสองประโยคนี้ ข้าพเจ้าคาดว่าในยามสนธยาอันวังเวงแสงสีทอท่าผู้สัญจรที่มีเพียงโดดเดี่ยวทั้งด่านเง็กมึงกวนอันตระหง่านงาม กำลังควบม้าสู่ทิศประจิมอย่างท้อแท้นั่นย่อมต้องเป็นภาพพจน์อันชวนสลดหดหู่ ข้าพเจ้ามุ่งหวังว่าสักวันหนึ่งคงได้มาที่นี้ เหงเลียงหวยกล่าวสอดว่า บัดนี้ท่านนับว่าได้มาแล้ว มีผิด แต่อาทิตย์สนธยาอันวังเวงปรากฏณที่ใด ด่านเง็กมึงกวนก็ตั้งอยู่แห่งใดข้าพเจ้ามิอาจแลเห็น และเกรงว่ามิสามารถได้เห็นตลอดกาล จูฉิกฉิกรวบรวมกำลังร้องว่า เจ้าแมวน้อย ท่านเหตุใดจึงแปลเปลี่ยนเป็นท้อแท้สิ้นหวังป่านนี้ ความองอาจฮึกเหิมของท่านสลายไปที่ใดแล้ว เหงเหลียงหวยถอนใจกล่าวว่า หรือท่านมิทราบว่าในโลกมีแต่ความหิวโหยที่สามารถกัดกร่อนทำลายกำลังขวัญของมนุษย์ จูฉิกฉิกเงียบงันไป ยามนี้รถม้าพลันหยุดยั้งลง นอกหน้าต่างแว่วเสียงกระพวนของอูฐดังขึ้น และแล้วบุรุษฉกรรจ์หลายคนเปิดประตูรถคร่ากลุ่มพวกซิมลังลงมา ใต้แสงอาทิตย์อัสดงบนพื้นดินทรายเหลืองเรียงรายด้วยขบวนอูฐแถวยาวเหยียดบนหลังอูฐบางตัวยังก่อสร้างกระโจมเล็กๆขึ้น ทอดสายตามองไปเบื้องหน้าลมหอบพัดกลุ่มทรายปลิวคละคลุ้งนี่เป็นทะเลทรายแห่งแรกเมื่อออกจากด่านนามแปะเล็งตุงเนินมังกรขาว พอมาถึงที่นี้ ม้ารถยากที่จะเดินทางได้ กลุ่มบุรุษฉกรรจ์ห่อปากส่งเสียงหวีดร้องปรากฏอูฐสองตัวย่อกายลงมา บุรุษฉกรรจ์ผู้หนึ่งกล่าวว่า พวกท่านทั้งสี่ขึ้นไปนั่งอยู่เบื้องบน หลังจากนั้นหิมเยียวยีก็ถูกยัดเยียดเข้าไปในกระโจมเล็กๆบนหลังอูฐ ส่วนจูฉิกฉิกจับจ้องซิมลังอย่างสะทกสะท้อน นางหวนนึกถึงตัวเองยังสามารถเบียดเสียดอยู่ในกระโจมร่วมกับซิมลัง ผ่านระยะทางของชีวิตขั้นสุดท้าย จิตใจมิทราบว่าเป็นความสุขหรือขมขื่น ขณะนั้นแป๊ะป่วยป่วยควบม้าเข้ามาหัวรอกคิกคักกล่าวว่า นั่งตระหง่านอยู่บนหลังอูฐเดินทางผ่านทะเลทรายยามสนธยานี่กลับมีบรรยากาศอยู่บ้าง จูฉิกฉิกท่านคิดนั่งร่วมกับผู้ใด จูฉิกฉิกคบกรามกรอดมิกล่าววาจา แปะป่วยป่วยมีใบหน้าเคร่งเครียดลงใช้แส้ชี้ไปยังเหงเหลียงห่วยเค้นเสียงกล่าวว่า ประเสริฐมากท่านมิแยแสข้าพเจ้า บริวารเรารับฟังไว้จัดการนำโกเนียผู้นี้นั่งอยู่บนอูฐร่วมกับบุรุษผู้นั้น เหงเหลียงหวยข้าพเจ้ามิได้ทารุณต่อท่านเลย จูฉิกฉิกถึงกับมีดวงใจแหลกสลายส่งเสียงอันแหบโหยว่า แปะป่วยป่วยวิงวอนท่านนี่เป็นระยะทางสุดท้ายของพวกเราแล้วท่านยินยอมให้ข้าพเจ้าอยู่ร่วมกับซิมลังข้าพเจ้าแม้ตายยังขอบพระคุณท่าน แปะป่วยป่วยควบม้าจากไปโดยมิแยแสแม้แต่น้อย เหงเหลียงหวยกล่าวอย่างช่ำช้า แล้วกันไปเถอะท่านร่ำร้องไม่มีประโยชน์ขอให้ท่านเข้าใจว่าเราเป็นซิมลังก็แล้วกัน จูฉิกฉิกกวาดตามองมายังซิมลังอย่างทอดอาลัยส่งเสียงสั่นระรัวว่า ซิมลังซิมลัง ในเวลานี้นางมิอาจกล่าววาจาอื่นนอกจากพร่ำเอ่ยนามซิมลัง สำเนียงเรียกหาเต็มไปด้วยความโศกสลดและอาฆาตแค้น แม้กระทั่งเหล่าบุรุษฉกรรจ์ยังรู้สึกสะทกสะท้อน คู่รักที่สลักจิตก่อนตกตายยังถูกกลั่นแกล้งให้พรากจากในโลกไม่มีเรื่องใดชวนวิปโยคโศกเศร้ากว่านี้อีกแล้ว ซิมหลังจับจ้องนางอย่างนุ่มนวลกล่าวว่า ท่านวางใจ นี่มิใช่ระยะทางสุดท้ายของพวกเรา จูฉิกฉิกร่ำไห้พลางกล่าวว่า แต่ข้าพเจ้าขณะนี้กลับยินยอมตกตาย ข้าพเจ้าหากเสียชีวิตในบัดดลอย่างน้อยยังสามารถได้เห็นท่าน หิมเมียวยีจับจ้องหนึ่งบุรุษหนึ่งดารุณีจิตใจมีแต่ความโศกสลดส่งเสียงอันโหยหวน ฟ้าเอ๋ย ขอวิงวอนให้ข้าพเจ้ามีชีวิตสืบต่อไปอีกระยะหนึ่งเถอะ ข้าพเจ้ามิอาจตกตายในยามที่เปี่ยมความอาฆาตแค้นนี้ สายลมม้วนตลบกลุ่มทรายบดบังไปทั่วนภาอากาศ เสียงคร่ำครวญของมันก็กลืนหายไปในลมมรสุม แผ่นไม้แผ่นหนึ่งจะตั้งอยู่บนช่องกลวงเปล่าที่หลังอูฐอย่างเหมาะเจาะ กระโจมเล็กถูกสร้างอยู่เหนือแผ่นไม้อูฐพอเดินเหินอยู่กลางลมทรายกระโจมพลอยสั่นไหวโยกคลอน ซิมหลังและหิมเมียวยีคล้ายดั่งนั่งอยู่ในเรือลำน้อยกลางคลื่นลม แปะปุยปุยเสมือนกับอยู่ห่างไกลไปสุดฟากฟ้า หิมเมียวยีมิเอื้อนเอ่ยวาจาไม่กล้าแม้แต่เหลือบมองซิมหลัง มันเกรงว่าหากแลเห็นซิมหลังก็อดหลั่งน้ำตามิได้ ซิมหลังกลับจับจ้องมันอย่างสงบ ไปหน้าห่างจากฝ่ายตรงข้ามไม่ถึงหนึ่งเชีย กระโจมที่ก่ออยู่บนหลังอูฐย่อมต้องแคบเล็กยิ่งนัก ราตรีการคล้ายดึกสงัดยิ่งแม้อยู่ห่างเพียงแค่คืบก็ยังมิอาจแลเห็นใบหน้าของฝ่ายตรงข้าม เทพเจ้าสำราญคงต้องการเดินทางอย่างเร่งรีบ จึงรอนแรมทั้งในยามค่ำคืน มิทราบว่าผ่านไปเนิ่นนานเท่าใด ในที่สุดหิมเงียวยีเงยหน้าขึ้น ในความเลือนรางมันแลเห็นสีหน้าของซิมลัง เห็นฝ่ายตรงข้ามมีสีหน้าสงบราบเรียบจนอดถามไถ่มิได้ว่า ท่านกำลังคิดถึงเรื่องใด ซิมลังกล่าวว่า ในเวลาเช่นนี้หนทางที่ประเสริฐอย่าได้คิดทุกเรื่องราว ท่านเข้าใจว่าพวกเรามีโอกาสหลบหนีหรือ ขอเพียงแต่มีความหวังย่อมต้องมีโอกาส แต่พวกเราจะมีชีวิตไปอีกเท่าใดกัน ซิมหลังกล่าวอย่างแช่มช้าว่า คำนวณจากสถานการณ์แต่ป่วยป่วยมิคิดสังหารพวกเรามิฉะนั้นนางคงไม่แซงเล่านิทานขัดขวางเทพเจ้าสำราญ นางอาจรู้สึกว่ายังเคี่ยวเข็นพวกเรามิเพียงพอ พวกเราต้องมีชีวิตจึงใช้เคี่ยวเข็นได้ดังนั้นจึงมิปล่อยให้พวกเราตกตายไป มีชีวิตเช่นนี้ยังแตกต่างกับความตายเท่าใด ย่อมต้องแตกต่างกัน ขอเพียงมีชีวิตอยู่แปะป่วยป่วยก็สามารถเคี่ยวเข็นพวกเรา ยังมีกำลังใจในการคิดดำรงชีวิตต่อไป การคงอยู่จึงเป็นคุณค่าอันแท้จริงของมนุษย์ หิมเยียวยีสังเกตประกายตาของซิมลัง แม้นุ่มนวลแต่ก็ทอแววไม่ยอมสยบ มิว่าจะถูกทรมานเช่นใด ยังมีรอยยิ้มน้อยๆที่มิเสื่อมคลาย นี่จึงเป็นบุคลิกภาพของผู้ทระนง มันอดถอนหายใจอย่างนิยมเลื่อมใสมิได้กล่าวว่า ท่านกับแปะป่วยป่วยเป็นบุคคลที่แตกต่างกันอย่างยิ่ง นางมีชีวิตเพื่อความตายและข้ออาฆาต แต่ท่านแม้ตกตายไปก็เพราะเพื่อการดำรงอยู่ของผู้อื่น พายุเบื้องนอกยิ่งพัดกระหน่ำเกรี้ยวกราดกว่าเดิมเสมือนดั่งเสียงคร่ำครวญของภูตผีปีศาจมุ่งมั่นไล่ล่าชีวิตทำลายวิญญาณผู้คน ทันใดนั้นที่เบื้องหน้าแว่วเสียงร้องกังวานดังขึ้นว่า หยุดการเดินทางก่อตั้งค่ายพักแรม